สวัสดีครับ นี่แหละครับหลังจากที่ เราใช้งานมานานครับ
พัตตี้อย่าไปใกล้มานี่
มอเตอร์เราไหม้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนื่องจากวันนี้ ไฟมันตกนะครับ มอเตอร์มันก็ทำงานอยู่เรื่อยๆตลอด
หนูเห็นแล้ว
และแล้วสุดท้ายมอเตอร์เราก็ไหม้นะครับ
อะไร
จบแล้วครับแผนกช่างยนต์เรา ไฟไหม้มอเตอร์ ควันขึ้นเลยครับโชคดีครับที่เรายังไม่ได้กลับนะครับเรา มาเห็นพอดีเลยนะครับ
ไม่งั้นไฟไหม้
มอเตอร์ไหม้ไม่งั้นไฟไหม้เลยครับ
ไม่งั้นไฟไหม้มาหาช่างแน่
แม่ เหนื่อยเลยครับแบบนี้ครับ
น้องมองเห็นไฟมาจากไหนก็ไม่รู้
โชคดีนะที่เด็กๆเรา
เอาไปปั๊บไฟมาปั๊บ
มองเห็นว่าไฟไหม้นะครับ
รู้ไหมว่า
นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ
แต่ว่าเรากลับตอนนี้อะมั้ย
ปั๊มลมเรานะครับ
โรงเรียนพ่อได้ถูก
ครับตัวนี้
ก็เป็นหัวพ่อใช่ไหม
มอเตอร์เรา
วิ่งมาทางนี้อต้องเห็น
เรียบร้อยครับไฟไหม้เรียบร้อยครับ ปั๊มลมมอเตอร์เราไหม้ไปอีกแล้วหนึ่งตัวครับ
ดีนะที่พวกหนูยังไม่กลับ ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ปั๊มที่ใช้ทั้งหมด
ปั๊มเราใช้งานมากเกินไปครับ
ลม
ลมก็ยังทำงานนะครับแต่ว่า มอเตอร์ไหม้แล้วครับเป็นไฟแล้วครับเมื่อกี้ครับ แย่เลยครับแบบนี้ครับจะใช้ยังไงครับ